หมอจงเย่บอกว่าที่ผ่านมาพระเอกได้ช่วยเขาแก้แค้นฉีเจิ้นเพราะสองเหตุผลคือเพื่อพิสูจน์ความสามารถของรัชทายาทแคว้นเทียนหยวนและเพื่อมิตรภาพความเป็นเพื่อน อีกไม่กี่ชั่วยามจะเข้าสู่รุ่งเช้าวันใหม่พระเอกต้องเข้าพิธีอภิเษกกับฝอเหลียนเพื่อความมั่นคงของตำแหน่งรัชทายาทแต่อีกด้านก็เป็นการทำร้ายนางเอก นางเอกนอนไม่หลับเห็นเงาใครบางคนเดินผ่านไปกลางดึกด้วยความอยากรู้อยากเห็นจึงตามไปดูก็เห็นฮองเฮากำลังคุยกับอ๋องเต๋อเรื่องพระเอกกลับมายังเทียนหยวนหากได้ขึ้นครองราชย์อีกไม่นานแผ่นดินนี้จะเป็นของพวกเขาอ๋องเต๋อว่ายิ่งพระเอกกลับมาก็ยิ่งไม่ควรพบกันเพราะกลัวฮองเฮาจะถูกลูกดูแคลนถ้ารู้เรื่องของพวกเขาเข้าแม้ว่าเดิมทีจะรักกันมาก่อนก็ตามนางเอกได้ยินก็ตกใจเผลอทำเสียงดังจนทั้งสองคนได้ยินจึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้องแล้วบ่นกับตัวเองว่าเรื่องพี่สะใภ้กับน้องสามีแบบนี้ไม่ควรมาเห็นเลยจริงๆอ๋องเต๋อรีบไปดูบริเวณต้นไม้ที่ได้ยินเสียงเมื่อครู่ก็พบเศษผ้าติดอยู่ รุ่งเช้าเฉียวหลิงมาช่วยนางเอกแต่งตัวเป็นองค์หญิงแคว้นเสียนจีประดับประดาด้วยทองคำสุดหรูพระเอกนั่งคิดถึงเรื่องนางเอกและคำพูดของแม่ที่ต้องการให้เขาแต่งงานกับฝอเหลียนระหว่างนั้นองครักษ์มาแจ้งว่าฮ่องเต้กับฮองเฮาเรียกตัวไปเข้าเฝ้าหมอจงเย่คิดในใจถ้าพระเอกรู้ว่าฝอเหลียนคือนางเอกคงสนุกพิลึก อ๋องเต๋อเป็นตัวแทนฮ่องเต้ทำพิธีบวงสรวงแผนที่ของห้าแคว้นพร้อมกับพลังเทพแห่งฉงชางเพื่อความสงบสุขขาดก็เพียงแต่แผนที่ของเสียนจีพูดจบนางเอกที่ปลอมเป็นองค์หญิงเสียนจีก็ปรากฏตัวเจียนเซียตกใจเกือบจะเผลอเรียกชื่อฝูเหยาออกมาองค์ชายใหญ่แนะนำนางเอกให้ทุกคนได้รู้จักนางเอกต้องการมอบแผนที่เสียนจีให้ฮ่องเต้กับมือและเปิดโปงว่าฮ่องเต้เทียนซาร่วมมือกับฉีเจิ้นก่อกบฏเพราะอยากได้ดินแดนส่วนหนึ่งของไท่หยวนแต่ดันโยนความผิดไปให้เป่ยเยี่ยฮ่องเต้เทียนซาปฏิเสธหัวชนฝาอ๋องเต๋อเองก็ไม่อยากตัดสินความตอนนี้นางเอกเรียกร้องหากเทียนหยวนไม่ตัดสินความขัดแย้งนี้ก็ไม่ควรทำตัวอยู่เหนือแคว้นทั้งห้าฮองเฮาเลยรู้ว่านางเอกแอบได้ยินตัวเองกับอ๋องเต๋อคุยกันจึงคิดกำจัดนางเอกทิ้งองค์ชายใหญ่รีบตัดบทให้นำแผนที่เสียนจีออกมานางเอกเอาแผนที่ไปวางเพื่อบวงสรวงแต่ปรากฏว่าแผนที่ของนางไม่รวมสู่จุดเดียวกันกับของคนอื่นองค์ชายใหญ่รีบบอกทันทีว่าแผนที่นี้เป็นของปลอมทันใดนั้นองค์หญิงฝอเหลียนแห่งแคว้นเสียนจีตัวจริงก็โผล่มานางเอกผู้อ่อนปัญญาเห็นฝอเหลียนปรากฏกายก็ดีใจที่หายจากอาการป่วยฝอเหลียนสตรอเบอรี่ทำเป็นไม่รู้จักนางเอกดังสุภาษิตนายว่าขี้ข้าพลอยสาวใช้รีบบอกว่านางเอกคือตัวปลอมฮองเฮาได้ทีรับไม้ต่อ นางเอกครั้นจะแสดงละครอีกจึงเล่าความจริงว่าฝอเหลียนรักษาคนป่วยอยู่นอกเมืองพอป่วยก็ขอร้องให้นางปลอมตัวเป็นตนนำแผนที่เข้าวังฝอเหลียนตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จว่าตนมีของวิเศษรอยพิษมิอาจกล้ำกลายจะติดโรคได้ยังไงนางเอกพยายามอธิบายและหันไปหาองค์ชายใหญ่กับฮองเฮาให้ช่วยเป็นพยานว่าเมื่อวานนางได้เข้าเฝ้าทั้งสองคนแต่ทั้งฮองเฮาและองค์ชายใหญ่ปฏิเสธพร้อมสั่งให้ทหารจับนางไปฆ่าโทษฐานหลอกลวงเบื้องสูงทันใดนั้นฮ่องเต้เทียนหยวนก็มีรับสั่งให้เชิญนางเอกในฐานะองค์หญิงเสียนจีเข้าเฝ้านางเอกเข้าไปพบฮ่องเต้เทียนหยวนอย่างไม่เกรงกลัวส่วนด้านนอกฝอเหลียนนำแผนที่ของจริงไปวางทำให้พลังทั้งห้าหลอมรวมเข้าด้วยกันฮ่องเต้รู้ว่านางเอกคือผู้หญิงที่พระเอกพบที่ไท่หยวนจึงบอกความจริงกับนางว่าพระเอกคือรัชทายาทของเทียนหยวนมีนามว่าจางซุนอู่จี้แล้วก็ฉายภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ให้ดูเป็นภาพพระเอกเดินเข้ามาในท้องพระโรงยืนอยู่เคียงคู่กับฝอเหลียนจากนั้นก็กล่าวว่าแม้นางกับพระเอกจะรักกันอย่างจริงใจแต่หน้าที่ของรัชทายาทไม่ได้ทำเพื่อตัวเองการอภิเษกของรัชทายาทเกี่ยวพันกับชาติบ้านเมืองและชาวประชาทั่วหล้าดังนั้นจึงเรียกองค์หญิงแคว้นเสียนจีเพราะต้องนึกถึงผลประโยชน์เหนือสิ่งอื่นใดนางเอกเจ็บปวดที่ถูกหลอกฮ่องเต้เคาะไม้เรียกขันทีบอกถึงเวลาฮองเฮาเสวยยาขันทีนำยาไปถวายฮองเฮา ฮองเฮาจำใจเสวยยาด้วยความไม่เต็มใจแล้วบอกให้แยกย้ายกันไปก่อนฝอเหลียนเห็นพระเอกกำลังจะกลับก็เข้าไปเจาะแจ๊ะขอให้ช่วยพาเที่ยวพระเอกบอกว่าเตรียมไกด์ไว้ให้แล้วแต่ฝอเหลียนหน้าไม่อายกระโดดเกาะแข้งเกาะขาอยากให้เขาเป็นคนพาไปพระเอกเตือนให้ระวังอากัปกิริยาหน่อย ฮองเต้ไม่เอาชีวิตนางเอกแต่ไล่ให้ไปจากเทียนหยวนองค์ชายใหญ่พาทหารมาล้อมจับข้อหาปลอมเป็นองค์หญิงแคว้นเสียนจีเจียนเซี่ยดักพบพระเอกเพื่อส่งข่าวว่านางเอกคือคนที่ปลอมตัวเป็นฝอเหลียน องค์ชายใหญ่มาทวงป้ายหยกของฝอเหลียนกับนางเอกแล้วก็ปะทะกันพระเอกรีบไปทูลขอฮ่องเต้ให้ไว้ชีวิตนางเอกหากมีการลงโทษขอรับไว้เองฮ่องเต้บอกปล่อยนางไปแล้วแต่จะรอดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับชะตาของนางพระเอกสั่งองครักษ์ให้รีบออกตามหา องค์ชายใหญ่เล่นสกปรกปล่อยตะขาบพิษทำร้ายนางเอกสู้ไม่ได้เลยโดนจับตัวไปไว้ในห้องลับจากนั้นองค์ชายใหญ่นำหยกที่ชิงได้คืนให้ฝอเหลียน ที่แท้ฝอเหลียนวางแผนกับองค์ชายใหญ่จัดการนางเอกโดยวางยาในอาหารให้อ่อนแรงก่อนมิเช่นนั้นองค์ชายใหญ่คงไม่อาจชนะนางได้องค์ชายใหญ่เหน็บกลับว่าฝอเหลียนก็ทำให้พระเอกแต่งกับนางไม่สำเร็จเช่นกันฝอเหลียนไม่เกี่ยงว่าจะได้แต่งกับใครขอเพียงคนนั้นคือรัชทายาทเทียนหยวนยินดีแต่งด้วยทั้งนั้นเพราะต้องการอยู่เหนือตำแหน่งราชินีเสียนจีที่พี่สาวนางได้ไปครองดังนั้นหากได้เป็นฮองเฮาของฮ่องเต้เทียนหยวนก็สามารถอยู่เหนือพี่สาวได้ องครักษ์จับสาวใช้มาเค้นความจริงก็รู้ว่านางเอกถูกวางพิษและถูกองค์ชายใหญ่จับตัวไปพระเอกเดือดจนเลือดขึ้นหน้าที่ผ่านมาอุตส่าห์ยอมเอาหูไปนาเอาตาไปไร่กับพฤติกรรมขององค์ชายใหญ่แต่ครั้งนี้คงไม่อาจอภัยให้ได้ องค์ชายใหญ่กะจะมาเผด็จศึกนางเอกทั้งที่ยังอ่อนแรงไม่ได้สติแล้วลงมือฉีกเสื้อผ้าของนางออกนางเอกปลดเข็มสะกดวิญญาณสำเร็จจนกระอักเลือดใส่หน้าองค์ชายใหญ่แล้วหยิบแจกันมาตีหัวองค์ชายใหญ่ตกใจที่นางสามารถทำลายการสะกดวิญญาณได้จึงหยิบดาบหมายจะฆ่านางเอกใช้เศษแจกันเป็นอาวุธสู้ไม่ถอยทั้งที่เป็นรองหลายขุมแม้องค์ชายใหญ่จะฟันไปหลายแผลแต่นางเอกโคตรอึดไม่ยอมตายองค์ชายใหญ่โมโหตัวเองนางเอกสะบักสะบอมขนาดนี้ก็ยังเอาชนะไม่ได้พระเอกขี่ม้ามาถึงก็บุกเข้าไปองค์ชายใหญ่แทงดาบใส่นางเอกเต็มแรงนางเอาข้อมือต้านไว้จนปลายดาบหักกระเด็นลงมาแล้วเตะปลายดาบพุ่งกลับไปโดนกล่องดวงใจขององค์ชายใหญ่เต็มๆพระเอกเข้ามาพบนางเอกที่มีสภาพปางตายก็ร้องไห้อย่างเจ็บปวดแล้วหันมาหยิบดาบจะฆ่าองค์ชายใหญ่แต่องครักษ์มาห้ามไว้ได้ทันขันทีนำราชโองการฮ่องเต้พาองค์ชายใหญ่ไปเข้าเฝ้าจึงรอดพ้นจากความตายไปได้อย่างหวุดหวิด องค์ชายใหญ่กลายเป็นขันทีโดยไม่ต้องผ่าตัดแปลงเพศร้องโอดครวญฟ้องฮ่องเต้ว่าพระเอกจะฆ่าตนฮ่องเต้สั่งสอนว่าที่อยากจะเป็นรัชทายาทก็ไม่แปลกแต่การกระทำที่เสื่อมเสียเกียรติยศเช่นนี้หากแพร่งพรายออกไปจะทำยังไงพยายามอดทนอยู่ต่อไปเพราะยังไงก็ยังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพระองค์ พระเอกพานางเอกให้หมอจงเย่ทำการรักษาตรวจแล้วพบว่าในตัวนางมีพิษหลายชนิดวนเวียนต่อสู้กันหากเป็นคนทั่วไปคงจะตายไปแล้วพิษจากผนึกในกายนางกำลังกลืนกินพิษชนิดอื่นแต่ในขณะเดียวกันพิษของผนึกก็แข็งแกร่งขึ้น ฮ่องเต้สั่งให้ทหารนำตัวนางเอกมาประหารแต่มีขุนนางฝ่ายองค์ชายใหญ่รายงานว่าพระเอกพานางหนีไปแล้ว พระเอกมาขอให้ฮ่องเต้ทบทวนคำสั่งเมื่อขุนนางออกไปหมดแล้วฮ่องเต้กล่าวว่าจำเป็นต้องฆ่านางเอกเพราะไม่อยากให้เรื่ององค์ชายใหญ่ทำการเสื่อมเสียถูกแพร่งพรายออกไปอีกอย่างนางยังมีความผิดที่ทำให้พระเอกลุ่มหลงเท่านี้ก็มีโทษสมควรตายแล้วพระเอกดึงดันขัดขวางไม่ให้ฆ่านางถึงกับยอมตัดพ่อตัดลูกคุกเข่าคำนับแล้วรีบจากไปเพื่อช่วยนางเอก ทหารนำกำลังขัดขวางพระเอกไม่ให้เข้าไปในตำหนักสร้างหยางหมอจงเย่กับองครักษ์ช่วยกันต้านกำลังทหารที่บุกเข้ามาพระเอกฝ่าเดียวไปถึงตำหนักสร้างหยางก็ได้เจอกับเสี่ยวซีจึงช่วยกันพานางเอกออกมาได้แล้วฝากฝังองครักษ์ให้จับตาดูองค์ชายใหญ่กับฝอเหรียญให้ดีจากนั้นก็ออกเดินทางไปหาย่าหญิงกู่กับหมอจงเย่และเสี่ยวซีเพื่อรักษานางเอก ทั้งสี่คนออกเดินทางผ่านทะเลทรายไปยังเมืองเหยาเฉิง หมอจงเย่ว่าฟ้าใกล้มืด เป็นเวลาที่ย่าหญิงกู่เบ่งบาน จึงจะออกไปหา แล้วให้พระเอกตั้งกระโจมที่พักคอยตนกลับมา พระเอกโทษตัวเอง เป็นเพราะไม่บอกความจริงว่าเป็นรัชทายาทเทียนหยวน ทำให้นางต้องบาดเจ็บขนาดนี้ ขอแค่นางฟื้นขึ้นมาจะรับผิดทุกอย่าง พระเอกอยู่ดูแลนางเอกทั้งคืนจนรุ่งสาง หมอจงเย่กลับมาบอกว่าต้องใช้เลือดของชายบริสุทธิ์ผสมกับหญ้าหญิงกู่ เสี่ยวซีอาสาแต่ดันปอดแหก พระเอกเลยส่งมือตัวเองให้หมอจงเย่กรีดเลือด นำไปผสมเป็นยาให้นางเอก แม่เจ้าพระเอกยังซิงอยู่ นางเอกดื่มหญ้าหญิงกู่เข้าไป แต่หญ้านี้มีฤทธิ์แค่ช่วยประคองอาการไว้เท่านั้น ถ้าจะให้หายขาดต้องหามือประกายดาว ฟางอี้โหมเพื่อถอนพิษ ฮ่องเต้ส่งทหารออกตามหาให้วุ่นวาย พระเอกกังวลว่าฮ่องเต้จะทำร้ายฮองเฮาแม่ของตน อีกทั้งเรื่องที่นางเอกปลอมตัวเป็นฝอเหลียนก็ยังไม่คลี่คลาย จึงจะกลับไปเทียนหยวน จัดการกับคนที่ทำให้นางเอกต้องเป็นเช่นนี้ ฮองเฮาบอกกับฝอเหลียนว่าพระเอกใกล้จะกลับมาแล้ว หากมาถึงจะจัดการเรื่องงานอภิเษกของเขากับฝอเหลียนทันที หมอจงเย่กับเสี่ยวซีเข้าไปในตัวเมืองเหยาเฉิง เจอชาวบ้านกำลังอพยพออกจากเมือง เพราะนักรบดำกำลังจะบุกมาโจมตี ทางการจัดการอะไรไม่ได้ เพราะนายอำเภอเป็นพวกเดียวกับมัน พระเอกมาถึงเทียนหยวนก็เข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อรับโทษที่ขัดคำสั่ง แต่ยังคงขอร้องว่าให้ปล่อยนางเอกไป แม้จะต้องสละตำแหน่งรัชทายาทก็ยอม องครักษ์มาเชิญฝอเหลียนไปพบพระเอก นางนอนสลบอยู่พอฟื้นขึ้นมาเห็นพระเอกก็ละลิกละลีอยากจะใกล้ชิด พระเอกเล่านิทานให้นางฟัง เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดมาโชคดี ได้ไข่มุกวิเศษมาครอบครอง ร้อยพิษมิอาจกล้ำกลาย ก็คิดว่าตัวเองสูงส่งเกินใคร จึงทำมนต์ดำแพร่เชื้อโรค แล้วก็เที่ยวทำความดี ด้วยการรักษาโรคให้คนที่โดนพิษ เริ่มต้นด้วยการทำชั่วแล้วแสร้งทำความดี ผู้คนเลยคิดว่าจิตใจดี ดั่งพระโพธิสัตว์แต่ที่แท้โหดเหี้ยมอำมหิตจิตใจชั่วร้าย นางฝอเหลียนแสดงละคร หากตนได้พบหญิงคนนี้จะหาโอกาสชี้แนะสั่งสอน พระเอกหยิบกระจกมาให้ส่อง แต่นางไม่กล้ามอง จึงส่งนางลงไปอยู่ห้องใต้ดินที่ซอมซ่อ แล้วก็โยนกระจกไปให้ทบทวนตัวเอง ฝอเหลียนยังคงเล่นละครต่อไป ว่าสิ่งของภายนอกตายไปก็เอาไปไม่ได้ พระเอกขอตัวไม่อยากรบกวนการบำเพ็ญเพียรของนักบุญหญิงแล้ว หมอจงเย่ส่งข่าวบอกพระเอกว่านางเอกกินยาแล้วมีอาการดีขึ้น เดินได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เพียงแต่พิษในกายยังไม่ถูกแก้ จึงให้พระเอกไปหายาแก้พิษ ฝ่ามือแสงดาวในจวนองค์ชายใหญ่ องค์ชายใหญ่หลังสูญเสียความเป็นชายก็หงุดหงิดหาเรื่องทำร้ายนางกำนัล พระเอกเข้ามาขวางไว้จนเกิดทะเลาะกัน ฮ่องเต้เรียกลูกทั้งสองคนไปเข้าเฝ้า ตำหนิพระเอกว่าไม่ยอมเลิกลากับองค์ชายใหญ่ พระเอกเลยเปิดโปงพฤติกรรมพี่ชายที่ฉุดคร่าหญิงชาวบ้าน ซ่องสุมกำลังทหาร สมคบคิดกับนักรบดำข่มเหงชาวบ้าน และใช้ทองคำจำนวนหนึ่ง แลกกับความสงบสุขของหนานหลงครึ่งปีภายในครึ่งปี นักรบดำจะไม่รุกรานเทียนหยวน แต่ได้ลงมือข่มเหงชาวบ้าน วางเพลิง ปล้นสะดมจนชาวบ้านเดือดร้อนไปหมด หัวหน้านักรบดำมีข้อตกลงกับองค์ชายใหญ่ว่าจะช่วยชิงบัลลังก์ในภายภาคหน้าอีกด้วย ฮ่องเต้ฟังแล้วก็กลิ้วมาก องค์ชายใหญ่ปฏิเสธ พระเอกขออนุญาตไปสืบเรื่องราวที่หนานหลง หากพบว่าองค์ชายใหญ่มีความผิดจริงขอให้ฮ่องเต้ไต่สวน ฮ่องเต้ทนพฤติกรรมเหลวแหลกของลูกชายคนนี้ได้หมด ยกเว้นเรื่องเดียวคือขายชาติ นางเอกมานั่งรอพระเอกทุกวัน เสี่ยวซีมาตามกลับไปพักผ่อน ทั้งสองคนเห็นควันพวยพุ่งมาจากทางหมู่บ้าน จึงคิดว่าชาวบ้านกำลังมีภัย นางเอกช่วยทำแผลให้ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากนักรบดำ เพราะคนขายเนื้อดันฆ่าพวกมันตายไปหนึ่งคน แถมเจ้าเมืองก็นิ่งดูดาย ไม่สนใจความทุกข์ของราษฎรนางเอกทนไม่ได้จึงไปตีกลองร้องทุกข์ เจ้าเมืองโมโหที่มารบกวนกลางดึก จึงสั่งให้ทหารจับตัวไป หมอจงเย่มาถึงก็ชูป้ายองครักษ์ของรัชทายาท เจ้าเมืองเปลี่ยนสีเร็วยิ่งกว่าจิ้งจก เชิญให้ไปคุยข้างใน นางเอกด่าเจ้าเมืองว่าขี้ขลาด เป็นเต่าอยู่ในกระดอง ไม่กล้าปกป้องความปลอดภัยของชาวบ้าน เจ้าเมืองตอบอย่างหน้าไม่อายว่าตนอายุมากแล้ว ไม่อยากทำอะไร เพราะกลัวจะอยู่ไม่ถึงเกษียณทหารเข้ามารายงานว่านักรบดำกำลังบุกหมู่บ้าน นางเอกได้ยินก็รั้นจะไปต่อสู้กับโจร จนหมอจงเย่ต้องด่าให้ได้สติ จะทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ได้ ให้วางแผนกันก่อน รุ่งเช้าเจ้าเมืองสารภาพความผิดของตนต่อหน้าชาวบ้าน แล้วส่งต่อหน้าที่รักษาเมืองให้กับนางเอก ในฐานะทูตพิเศษ พระเอกเอาน้ำมาให้ฝอเหลียนที่กำลังนั่งสมาธิ นางทำหญิงไม่ยอมรับ พระเอกเลยเททิ้ง แล้วยื่นจดหมายสารภาพผิดพร้อมทั้งยกเลิกสัญญามั่นให้ลงชื่อ แต่นางไม่ยินยอม พระเอกจึงนำตัวองค์ชายใหญ่เข้ามา แล้ว อี พี ที่ สามสิบห้า ก็จบลง ติดตามฝูเหยาจอมนางเหนือบัลลังก์ อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ